คือสิโตใหญ่แท้ ฮ้อนบ่สู เร็วๆ ย่างเร็วๆ มันฮ้อน ใส่ใจ ใส่ใจ ใส่ใจย่าง จอดถามกันอยู่หั่น ตำดากมันโลด บ่ใส่ใจเนาะ คนหนึ่งแฮงฮ้อน มันฮ้อนหลายเนาะ ไปไปไป อย่าทะเลาะกัน นั่น ไปดันมันเข้าไปหั่น ไปแม่ เข้าไป ออกมาแม่ บ่แม่นบ้านเจ้าของแม่ ออกมา เอา